สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้านะคะ ปกติเราจะแอดมิดทุกคืนวันศุกร์วันเสาร์ แต่ว่าเหมือนกับว่าคุณหมอโทรมาบอกว่าทางโรงพยาบาลมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้านะคะ เพราะว่าทางอ่าอำเภอแถวเขตมีนบุรีเนี่ยเขาทำไฟฟ้ากันนะคะ ก็เลยเหมือนกับมีปัญหาเรื่องไฟทางโรงพยาบาลก็เลยมีปัญหาด้วย ก็เลยให้แอดมิดเป็นวันวันอาทิตย์แทน ก็คือตอนนี้เก้าโมงสิบโมงหนูน้องก็แอดมิดเสร็จแล้ว เรามาดูกันว่าน้องที่แอดมิดมาจากไหนเป็นใครนะคะ สวัสดีค่ะ มาจากไหนเอ่ย
มาจากลาว
มาจากสปปลาวเนาะ
สะหวันนะเขตจ้ะ
สวรรณเขตนะคะ คนลาวมาทำเยอะมาก แล้วทำไมคนลาวถึงมาทำกับหมอทิติคะ เขารู้จากจากในจากที่ไหน
Socialcam กับ เฟซบุ๊ก พี่เฟมค่ะ
คนลาวรู้จักพี่เฟรมเยอะไหม
เยอะ เยอะมากๆค่ะ
รู้จักหมอทิติเยอะไหม
เยอะ
แล้วก็เป็นไงบ้างบรรยากาศโรงพยาบาลห้องพักฟื้นเป็นยังไงเอ่ย
อากาศดี ห้องก็กว้างดี
นี่นะคะห้องนะคะก็จะมีทีวีตู้เย็นเตียงโซฟาให้ญาตินอนมีทีวีนะคะ แล้วก็เตียงนอนเนาะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เฟรมจะมาเยี่ยมหลังจากผ่าเสร็จเนาะแล้วเราค่อยดูอาการน้องว่าเป็นยังไงเนาะไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ